เหล็กคุณภาพสูงอะพี่ครบจนครบ350 บาทอะ
ไป
เดี๋ยวนะพี่ส่งมานะ
พี่อิงส่งมาเลยนะพี่อิงส่งมาเลยนะพี่ไม่ต้องรอ
เก็บ RF เสร็จส่งล้อมาให้เบนซ์สองวงเว้ย เบนซ์เซอร์ไพรส์แน่นอน เบนซ์บอกรักเสือจังเลย แล้วที่หาคืออะไรรู้ป่ะ
ของผมของพี่ท็อปเหรอ
ไอ้เหี้ยเบนซ์เขาถามกูนะเว้ยว่าไอ้
อะไรวะทำไมล่ะ
วะ
ทำไมราชาโจรยังรอดวะ
เออ
เหี้ยมึงดูดิกูไก่ดี้ไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว
ดวงโคตรแข็ง
เหี้ยดูโคตรแข็งเลย
คนตั้งแต่รอบแรกแล้วไอ้แบบ วิของทัดเว้ยของทัดเว้ย ทัดของกูของทัดของกู
15 15กับ16เหลือทัดกับ
ของกูไอ้ควายของกู ของกู มึงเอาของไอ้ฟาร์มไป
ทัดบอกไม่ต้องแย่งกันพี่ผมเอาใบวัวจับ
ของไอ้ทัดเอ้ยของไอ้ฟาร์มกูคนจบไปแล้วไอ้ทัดของกู
เออ
ไป
ของกู
เอายัง
จัดมาของกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไป
กูถ่วงแม่เหล็กไปแล้วไอ้สัตว์
ไปครับบัตรเปลี่ยนชื่อวันนี้ให้ได้สำหรับใคร
นี่
ราชาโจรเขาต้องการเปลี่ยนชื่ออยู่แล้ว
เอ้ยไอ้ ชื่อ
ไอ้ได้ของใครวะ
พี่ส่งชื่อให้หน่อยพี่
ไอ้ทัดมันบอกมันใช่ MS1 สีแดงไอ้สัตว์
ตีราชาโจรใครอะ
ไอ้สัตว์ต้องหมุนอีกกับชื่อเนี้ย แล้วอยู่คนสุดท้ายอีกแล้ว
ไม่
ไอ้ฟาร์มอะไรไอ้ฟาร์ม
ใครได้ของใครวะ เฟิร์สได้ของพี่เบนซ์ครับเฟิร์สได้ของพี่เบนซ์
ของไอ้เสือ
แต่พี่ได้ของพี่เสือ
กูบอกแล้ว
เดี๋ยวพี่เสือบอกเดี๋ยวกูส่งล็อกอยู่ให้
ไม่ที่ฮาคืออะไรรู้ป่ะไอ้เหี้ยเบนเขาถามกูไอ้เสือมึงเอาเหี้ยอะไรลงวะกูบอกไปเลยล้อ MS1 กับล้อ TE แดงอุ้ยเหี้ยล้อกือไอ้สัตว์โดน
นั่นแหละโดน
เสียงแม่